เราอยากได้ของ ช่วยด้วยเราด้วยเราอยากได้ของเรา
นี่ พี่รู้ไงผมอยู่ที่นี่อ่ะ
ก็เจ้าของแหวนก็พาพี่มานี่
อ๋อ ไอ้ผีตัวนั้นอีกแล้วเหรอ นี่มึงตามกูมาอีกแล้วเหรอ
น้อง น้องคืนแหวนเข้าไปเถอะนะ น้องจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวอีก
ผมไม่คืน และผมก็ไม่กลัวมันด้วย แน่จริงมาทำร้ายกูดิ เข้ามา
น้อง น้องหยุดสร้างบาปให้ตัวเองได้แล้วนะ น้องรู้หรือเปล่าว่ามีวิญญาณกี่ดวงต้องติดอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าน้องขโมยของเข้ามา
ผีตัวไหนมันอยากได้อะ ก็ให้มันเข้ามาเอาคืนเองดิ กล้าไหมล่ะ กล้าไหม
อ้าว มีเพื่อนมาด้วยเหรอ
ผมไม่ใช่เพื่อนเขาหรอกครับ แต่ว่าป๋องเนี่ยขโมยแหวนเพื่อนผมมา ผมเลยตามเอาคืน
ไม่จริงนะอ๋อมเราไม่ได้ขโมยของของใครมาจริงๆนะ
มันจะเอาแหวนให้ผู้หญิงนี่แหละ ป๋องเขาขโมยแหวนเพื่อนผมมาเพื่อจะมาให้คุณเนี่ยแหละ
ไม่จริงนะอ๋อม เราไม่ได้ขโมยแหวนใครมาจริงๆนะ คือ เราตั้งใจซื้อแหวนวงนี้มาให้อ๋อมจริงๆนะ
นี่ป๋องขโมยแหวนเพชรมาใช่ไหมอะ แหวนเพชรแบบนี้ป๋องไม่มีปัญญาซื้อหรอก พี่เอาแหวนของเพื่อนพี่คืนไปแล้วกัน
มันไม่ใช่แหวนของเพื่อนพี่เขา เราตั้งใจซื้อมาให้อ๋อมจริงๆ
นี่ป๋องเลิกโกหกสักทีได้ไหมอะ
เดี๋ยวอ๋อม นี่เราตั้งใจซื้อมาให้อ๋อมจริงๆนะ
คราวที่แล้วป๋องก็ขโมยมือถือคนอื่นมาแล้วหลอกว่าซื้อมาให้เราอะจนเราเกือบโดนตำรวจจับไปทีนึงแล้วอะคราวนี้ป๋องกล้าขโมยแหวนเพชรมาให้เราอีกเหรอ
แล้วทำไมอ๋อมไม่ถามเราบ้างว่าทำไมต้องขโมยของ ก็เพราะเราจนไง แต่เรารักอ๋อม เราถึงอยากทำให้อ๋อมได้สิ่งที่อยากได้
นี่ป๋องหาว่าเป็นความผิดของเราเหรอ งั้นต่อไปเนี้ยป๋องไม่ต้องมายุ่งกับเราอีกนะ
เดี๋ยวอ๋อม เราขอโทษ อ๋อมจะทิ้งเราไปนะ อ๋อมลองนึกถึงสิ่งที่เราทำให้อ๋อมสิ
อย่ามายุ่งกับเรา
เดี๋ยวอ๋อม อ๋อมทิ้งเราไม่ได้นะ
ปล่อยเรานะ ปล่อยเรานะ
เรารักอ๋อมนะ เดี๋ยวอ๋อม
ปล่อยเรานะเราไม่อยากยุ่งกับคนขี้ขโมย
เรารักอ๋อมนะ เดี๋ยวอ๋อม
ปล่อยเรา
อ๋อมทิ้งเราไม่ได้นะเราเป็นแฟนอ๋อมนะ
แฟนเหรอ เราไม่เคยตกลงว่าเป็นแฟนกันด้วยซ้ำอ่ะเราเป็นแค่เพื่อนกัน
อ๋อมเดี๋ยวอ๋อม อ๋อม
แฟนอยู่นี่ไง
เอาของกู เอาของ เอาของกูคืนมา
เฮ้ย
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้